ชาวราศีพฤษภ การงานในปักนี้ของคุณ คุณจะเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้มากมาย แต่ก็ต้องดูให้ดีว่าไอเดียนั้นเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่า หรือจะเป็นแค่ไอเดียเฉยๆ เพราะหากคุณอยากลงทุนหรือทำอะไรเกี่ยวกับความคิดนั้น อาจจะต้องใช้เวลาในการคืนทุนอยู่นานอยู่ทีเดียว หากใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกออนไลน์ ก็จะเป็นช่วงที่ดีที่งานจะเดินหน้าได้ด้วยดีในช่วงนี้ ในด้านการเงิน ในปักนี้คุณจะพยายามหาเงินให้มากขึ้นกว่าเดิม ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่สามารถลดค่าใช้จ่ายได้มากนัก ทำให้คุณเริ่มมีความเครียด นอกจากนี้คุณอาจจะมีคนชวนไปลงทุนในช่วงนี้ อยากจะให้ลองคิดดีๆก่อนที่จะลงทุน ด้านความรักสำหรับคนโสด ในปักนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรักสามเศร้า จะมีคนที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคนคุยอยู่แล้วเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ ส่วนคนที่มีคู่ คุณจะต้องระมัดระวังถึงปัญหา ไม่ให้เกิดความไม่เข้าใจกับคนรักได้มากขึ้น โดยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน